ก็จะได้ประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่วันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับก็เข้าไปชมคลิปกันเลยนะครับน้องๆไปเลย ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกินปืนเนาะไม่ว่าจะเป็นสกินปืนในเคมังกรสกาชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับน้องๆที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้สกินปืนตัวไหนก็เข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้พี่เอาสกินปืนมาแจกนะครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือมีแจกตัวละครไม่ใช่ตัวละครสิก็คือมีแจกสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับน้องๆก็คือพี่จะมาบอกนะครับวิธีเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็เป็นร่างคิงคองตัวนี้นะครับน้องๆก็คือคิงคองตัวนี้นะครับส่วนความสามารถนะครับก็คือแบบว่า ขว้างระเบิดไกลแล้วก็ตั้ง ice wall ไกลขึ้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้พี่ก็จะมาสอนวิธีรับนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่คนละหนึ่งทีด้วยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกก็แบบว่าอย่าลืมนะครับน้องๆเข้าไปกดไลค์แฟนเพจแล้วก็เข้าไปติดตาม Facebook พี่ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกของหรือว่าอัพคลิปใหม่ๆเวลาอัพอะไรกิจกรรมต่างๆใหม่ๆนะครับก็จะอัพลง Facebook นั่นเองนะครับเนาะก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้นะครับน้องๆส่วนลิงก์อยู่ใต้คลิปพี่เลยนะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากได้อะไรก็ติดตามคลิปพี่นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ตัวละครเอหลอกนะครับเพียงแต่น้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทำตามกติกานั่นเองนะครับน้องๆก็คือ 1 กดไลค์กดแชร์ 2 พิมพ์คอมเมนต์ UID หรือว่าชื่อตัวเองนะครับชื่อ Facebook ตัวเองนะครับอยู่ใต้คลิปพี่นะครับน้องๆแล้วก็3นะครับดูคลิปนี้ให้ถึง 15,000 วิวนะครับพี่ก็จะมาแจกตัวละครเอล็อก1ตัวนะครับเป็นการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะฉะนั้นก็เวลาดูคลิปพี่นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับน้องๆก็คือคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น UID ชื่อเฟซตัวเองหรือว่าของที่อยากได้นั่นเองนะครับเพราะว่าพี่จะเอาไปขึ้นโหวตวันเสาร์นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับน้องๆก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรก็บอกพี่นะครับอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับน้องๆก็คือที่ใส่โค้ดมันหายนะครับแต่พี่มีวิธีแก้นะครับก็คือพี่จะสอนนะครับน้องๆว่าเอาไปโค้ดไปใส่ตรงไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับจะเอาโค้ดไปใส่นะครับหากที่ใส่โค้ดไม่เจอนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะครับว่าวิธีการใส่โค้ดนะครับมันไม่ได้หายไปไหนนะครับน้องๆแต่ขึ้นอยู่ที่ว่ามันเปลี่ยนตรงใส่นิดเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากรู้นะครับว่าโค้ดใส่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับน้องๆก็คือพี่ได้อัพเลเวลเต็มแล้วนะครับก็คือถ้าเมื่อเราอัพเลเวลเต็มนะครับเราก็จะได้ร่างสีขาวตัวนี้มานะครับน้องๆก็เป็น skin นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ได้ท่าทางมาถึง 3 ท่าทางกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแต่ก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดหรือแจกเพชรนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่ากิจกรรมก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับน้องๆก็กิจกรรมก็แทบไม่เหลือแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็เหลือนิดเดียวเท่านั้นนะครับกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมซากุระตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆนะครับเข้าไปเก็บดอกซากุระตาม map นะครับก็จะเอามาสะสมตรงนี้นะครับก็จะมี 3 ชิ้นส่วนให้เราเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของโปรไฟล์หรือว่าพื้นหลังนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เป็น A board หรือว่าสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือของ rare เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดผู้หญิงทั้ง 3 ชุดเลยนะครับให้เราเลือกนะครับก็มันจะเป็น 1 เซตเลยนะครับถ้าเราเลือกตัวไหนก็จะได้รับกันไป 1 เซตกันแบบฟรีๆเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจกิจกรรมแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่สายฟรีชอบมากนะครับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะขนาดพี่ไม่เป็นสายฟรีพี่ยังชอบเลยนะครับของที่ได้แบบฟรีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเราไปที่หน้ากิจกรรมกันบ้างนะครับว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือกิจกรรมปั่นไฟนะครับน้องๆก็คูณ100ไปเลยนะครับก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีหลากหลายมากมายนะครับก็มีกระทะ Booyah ด้วยแล้วก็มีกระทะ Booyah นะครับน้องๆก็คือคาตานะ Booyah กระทะ Booyah แล้วก็สิ่งต่างๆนะครับที่เป็นของ Booyah นะครับแล้วก็ท่าทาง Booyah นั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่ามีแต่อะไรแรเลยนะครับน้องๆหรือว่าของ rare กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ใครที่ไม่เล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ก็เป็นสำหรับสายเติมเท่านั้นนะครับสายฟรีก็เล่นไม่ได้นั่นเองนะครับเนาะแต่ถ้างบน้อยนะครับพี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับน้องๆกับกิจกรรมแบบนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ต้องใช้เพชรเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องได้เพิ่มดวงนะครับให้มันมีโอกาสได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่มีเพชรน้อยก็ไปเล่นกิจกรรมตรงอื่นดีกว่านะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับงั้นเรามาต่อที่กิจกรรมต่อมากันเลยดีกว่านะครับน้องๆกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรม ice wall นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังขาด ice wall ยังไม่มี ice wall นะครับก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับกับกิจกรรมตัวนี้ก็มีหลากหลายมากมาย ice wall ให้เราเลือกด้วยนะครับเนาะก็มีตั้งแต่ skin ice wall 10 บาทนะครับน้องๆจนถึง ice wall ซันต้าคลอสนะครับก็เป็น ice wall ใหม่ของเราเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมแบบนี้นะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับก็ถือว่ากิจกรรมแบบนี้ก็ใช้เพชรเยอะพอสมควรนะครับน้องๆถ้าใครที่มีเพชรน้อยนะครับพี่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับต้องมีเพชรเกิน 1,000 นะครับหรือว่า 2,000 นะครับถึงจะเล่นกิจกรรมแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าคนจะเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับต้องมีเพชรเยอะนั่นเองนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ใช้เพชรเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าพี่เคยเล่นมาแล้วนะครับกิจกรรมเกี่ยวกับแบบนี้นะครับก็ใช้เพชรเยอะพอสมควรนะครับเนาะเพราะว่ามันต้องยิง ice wall ให้แตกนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของแฟชั่นกันบ้างนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายแฟชั่นอยู่แล้วนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็ ตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมโคเคนนั่นเองนะครับเนาะให้เราไปที่ร้านค้าแล้วก็เข้าไปตรงกล่องนะครับแล้วก็เข้าไปสุ่มตรงนั้นได้นะครับน้องๆกล่องหนึ่งอยู่ที่25เพชรเองนะครับก็สามารถเข้าไปสุ่มได้นะครับกิจกรรมแบบนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะก็อย่าลืมเข้าไปสุ่มกันได้นะครับน้องๆแล้วก็เอาโคเคนสีแดงจากร้านค้านะครับมาแลกของตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมแบบนี้ก็มีเข้ามาแบบไม่ขาดนะครับน้องๆเพราะว่าพี่เห็นก็เรื่อยๆนะครับกับกิจกรรมแฟชั่นแบบนี้เนาะก็ถ้าชอบชุดตัวนี้ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับน้องๆก็เข้าไปที่ร้านค้าแบบพี่บอกนะครับแล้วก็สุ่มได้ตามใจเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มนั่นเองนะครับก็อย่าลืมทำตามที่พี่บอกนะครับ ส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆก็เหมือนที่พี่บอกนะครับกิจกรรมก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับเนาะก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนนี้พี่จะแจกโค้ดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่รอมาถึงจุดนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนนี้พี่จะแจกโค้ดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาสอนด้วยนะครับน้องๆก็คือตอนนี้ที่ใส่โค้ดนะครับก็คือตอนนี้นะครับตอนปัจจุบันนี้นะครับน้องๆก็คือเขาเอาที่ใส่โค้ดออกไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับน้องๆก็คือตอนนี้มันยังเกมไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็เขาเพิ่งอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับเนาะเขาอาจจะลืมก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับพี่มีวิธีแก้นะครับน้องๆปกตินะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆก็คือคลิกเข้ามาหน้ากิจกรรมแล้วก็มันจะเขียนคำว่าตรงนี้นะครับแล้วก็เราคลิกไปแล้วก็ใส่โค้ดได้ตามปกตินะครับแต่วันนี้นะครับมันไม่มีแล้วนะครับน้องๆก็คือพี่จะมีวิธีแก้นั่นเองนะครับเนาะก็คือก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ใส่ช่องค้นหาว่าใส่โค้ด Free Fire นะครับแล้วก็คลิกเข้าตัวเป็นภาษาอังกฤษนะครับน้องๆก็คือตัวแรกนั่นเองนะครับเนาะก็คลิกได้เลยนะครับน้องๆมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็คลิกเข้าตรงภาษาอังกฤษเลยนะครับน้องๆแล้วก็เข้ามาก็มันจะให้เชื่อมต่อเฟซอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็คลิกเข้ามาเลยนะครับแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับก็อย่าลืมแคปหน้าจอหรือว่าเอาไปใส่ในเกมได้นะครับน้องๆเพราะว่าในนี้นะครับหรือว่าโค้ดตัวนี้นะครับมีแต่ skin ปืน rare ๆกันทั้งนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็น skin ปืน AK มังกรสกาชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับแล้วก็ในนี้นะครับน้องๆก็มีหลากหลายมากมาย skin ปืนนะครับมันจะสุ่มให้เรา3วันนั่นเองครับเนาะแต่ไม่ได้ถาวรนะครับน้องๆก็คือถ้าได้ถาวรพี่ก็บอกว่าได้ถาวรนะครับถ้าไม่ได้ถาวรพี่ก็บอกไม่ได้ถาวรนะครับเนาะพี่จริงจังจริงใจต่อท่านผู้ชมนะครับหรือว่าน้องๆนั่นเองนะครับเนาะอันพี่ไม่โกหกนะครับเหมือนช่องอื่นนะครับว่าได้ถาวรอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็ผิดหวังกันไปนะครับน้องๆก็คืออันไหนที่ไม่ได้ถาวรพี่ก็บอกไม่ได้ถาวรนั่นเองนะครับเนาะอันไหนเมื่อไหร่ที่พี่แจกถาวรนะครับพี่ก็บอกว่ามันได้ถาวรนั่นเองนะครับพี่ไม่โกหกนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปพี่ด้วยนะครับเพราะว่าช่องพี่ทำจริงแจกจริงนั่นเองนะครับ แล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับก็ใส่ได้ยกเซิร์ฟจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามันใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับใครที่เอาไปใส่ช้าหรือใส่เร็วก็เอาไปใส่ได้นะครับน้องๆเพราะว่าโค้ดตัวนี้ใส่ได้ถึงวันอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้โค้ดแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามคลิปพี่นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจหรือว่าเข้าไปกดไลค์เฟซส่วนตัวของพี่ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมาใส่ให้ดูเลยนะครับน้องๆก็จะได้แบบนี้เลยนะครับก็เป็น custom กัน1กล่องนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับโค้ดวันนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ skin ปืนกันไปใช้แบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับก็คือโค้ดตัวนี้ที่พี่มาแจกให้นั่นเองนะครับก็อย่าลืมเอาไปใส่กันได้นะครับเนาะกับโค้ดแบบนี้นะครับก็ เข้าไปตรงแต่งตัวนะครับน้องๆก็คือมันจะไม่เข้าตรงข้อความนะครับเข้าไปตรงแต่งตัวนะครับมันจะเป็น1กล่องนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถไปเปิดแล้วก็นำมาใช้งานได้นะครับเนาะสำหรับโค้ดแบบนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็อย่าลืมนะครับบางคนถามนะครับว่ามันเข้าตรงไหนพี่ก็คือมันไม่ได้เข้าตรงข้อความนะครับน้องๆก็คือมันเข้าตรงแต่งตัวนะครับก็เมื่อเราใส่แล้วนะครับมันได้แบบนี้แล้วนะครับก็เข้าไปเกมแล้วก็เข้าไปแต่งตัวได้เลยนะครับน้องๆมันก็จะได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าหลายๆคนมาคอมเมนต์บอกพี่นะครับว่าของเข้าตรงไหนพี่ของเข้าตรงไหนพี่ก็คือเข้าไปตรงแต่งตัวแล้วก็เข้าไปที่แพ็กเกจนะครับน้องๆมันก็จะมีกล่องให้เราเปิดนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับน้องๆคลิปพี่ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็อย่าลืมกิจกรรมนะครับเนาะก็คือดูคลิปพี่นะครับให้ถึง 15,000 คนดูนะครับพี่ก็จะแจกตัวละคร A-Lock 1ตัวนั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ตัวละคร A-Lock นะครับหรือว่าอยากได้ลูกซองควงก็บอกพี่นะครับพี่ก็จะแจกให้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรก็บอกพี่ได้นะครับอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็คือพี่มาแจกของด้วยแล้วก็มาสรุปกิจกรรมด้วยแล้วก็มาบอกวิธีรับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องๆก็คือคลิปวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย